สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ในหัวข้อไพ่อยากบอกอะไรนะคะเหมือนเดิมเลย แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ใครเข้ามาก็ตามเนี่ยนะคะก็จะเป็นการส่งสารจากเบื้องบนนะคะให้กับท่าน แล้วก็เป็นคลิปของท่านนั่นเองนะคะ เขาอยากจะชี้แนะเรื่องอะไรนะคะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็เสี่ยงไพ่ชุด Wheel of the Year Tarot อืมแครอทนะคะอันนี้ก็เป็นไพ่สำรับ ที่มีความสวยงาม น่าสนใจนะคะ อ่าแล้วก็ดูแล้วก็เหมือนกับดูมีชีวิตชีวานะคะเป็นภาพการ์ตูนที่ค่อนข้างที่จะดูแล้วมีชีวิตชีวาสวยงามดีนะคะ อ่าแล้วเราเสี่ยงออกมาได้ไพ่สองถ้วยนะคะเป็นไพ่ที่มีความหมายที่ดีมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะ อ่าวันนี้หรือใครเข้ามาฟังในคลิปนี้เนี่ยนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นพลังงานดีๆ ที่เกี่ยวกับคุณจะได้พบมิตรใหม่มิตรที่ เกื้อหนุนคุณมิตรที่ช่วยเหลือคุณ มิตรที่เหมือนกัลยาณมิตรนะคะ รวมทั้ง ถ้าคุณทำธุรกิจ คุณก็อาจจะมีพันธมิตรใหม่ พันธมิตรที่เอื้อประโยชน์ให้กับคุณได้ดีด้วย แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จต่างๆตามมา แต่ว่าการที่เราจะได้มิตรที่ดีนี้นะคะการที่เราจะได้มิตรที่ดีนี้เราจะต้องเป็นคนที่มีความจริงใจ มีสัจจะนะคะตรงไปตรงมาก่อนนะคะ อันนี้สำคัญถ้าเราไม่มีความจริงใจไม่มีสัจจะ ไม่มีสัจจะ ไม่มีความเขาเรียกว่า เปิดเผย แบบ แบบจริงๆอ่ะนะคะก็จะส่งผลให้มีปัญหาต่อความสัมพันธ์ ก็คือแทนที่เราจะได้พันธมิตรที่ดีเขาก็ไม่กล้าที่จะลงทุนกับเราเยอะไม่กล้าที่จะมา ติดต่อหรือซื้อขายกับเรามากอย่างเงี้ยก็ได้ หรือทำธุรกิจร่วมกับเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์นี้ด้วย เราจะต้องมีความตรงไปตรงมามีความจริงใจกับเขาอะนะคะ ถ้าใครที่กำลังเป็นช่วงที่ติดต่อ เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเรื่องกับพันธมิตรการค้าขายก็อันนี้เป็นคำเตือนหนึ่ง ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยนะคะก็จะแบ่งเป็นสองอย่าง คุณมีโอกาสที่จะพบรักก็ได้ คุณมีโอกาสที่จะพบ เพื่อนที่ดีก็ได้นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคู่รัก แล้วคนที่ เหมือนกับมีปัญหามาก่อนนะคะไม่ว่าคุณมีปัญหากับเพื่อนรักเรา หรือคุณมีปัญหากับแฟนเรา กับคู่ครองเรา ก็มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันนะคะ มีโอกาสที่จะเปิดอกคุยกันแล้วแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ได้ แล้วมีโอกาสที่จะคืนดีกันสูงเลยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนที่กล่าวไป จะต้องมีความจริงใจที่จะแก้ไข ต้องมีการเปิดเผย มีการพูดคุยกันมีการปรับความเข้าใจกันแบบตรงไปตรงมา ไม่โกหก ความรู้สึกนะคะสำหรับเรื่องความสัมพันธ์ต้องไม่โกหกความรู้สึก แล้วสิ่งเหล่านี้นะคะ จะส่งผลให้คุณแก้ไขแก้ปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้ แล้วถ้าคุณ จะไปติดต่อ กับใคร เรื่องสำคัญสำคัญในช่วงนี้ คุณก็จะมีโอกาสที่จะ เจรจาตกลง ผ่านฉลุยค่ะราบรื่นได้ค่ะ ก็เตรียมข้อมูล เตรียมเอกสารเตรียมสิ่งที่จะเจรจาให้ครบถ้วนนะคะ แล้วทำอะไรก็เปิดเผยตรงไปตรงมา แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณเอง ไพ่ใบนี้ บ่งบอกว่าเป็นข่าวดีนะคะเป็นข่าวดี ที่คุณจะทำอะไร แล้วประสบความสำเร็จนั่นเองเพราะฉะนั้น เมื่อคุณเข้ามาฟังคลิปนี้ ดวงชะตาก็จะเป็นของคุณ ข่าวดีก็จะเป็นของคุณสิ่งดีๆก็จะเป็นของคุณนั่นเองก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ทำอะไรให้อยู่ในพื้นฐานความถูกต้อง รับรองดวงชะตาดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ